เอาจริงๆนะ ไอไม่เคยบอกใครอะ
ดูรู้สึกยังไงก็บอกไปแบบนั้น ดูรู้สึกว่า
ไอยังลืม killer ไม่ได้
คิวเลอร์อีกแล้ว แล้วเขาไปอยู่ไหนอะคิวเลอร์อะเขามีแฟนใหม่กันหรือยัง
มีแล้วมั้ง
แล้วยูยังไปจะสนใจเขาทำไม ยู ยังไม่ไปเหรอ
อืม อ้าว ไอยืนไอบอกแล้วไอจะยืนเล่นตรงนี้แล้วนึง ไอขอคิดทบทวนอะไรแบบหลายๆอย่าง
แต่ว่ายูห้ามกระโดดลงไปนะ
โอ้ไอไอโดดลงไปไม่ตายหรอก
ลูกยูหายไปไหนหมดแล้วอะยู อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย ดูดูดูเงาสิ ยูดูดิ
ไหน
เห็นเงาปะ ในน้ำทะเลอะ
เห็น ถ้าเราไม่มีเงาเราต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ
น่า เงาของเราสองคน
ถ้า ถ้าเราไม่มีเงาเราต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะยู
ทำไมอะ
อืมคนไหนไม่มีเงาคนไม่มีเงาก็คือคนตายแล้วไง
อะไร แต่สวยมากเลยนะ
อืมสวย ไอจะบอกเลิกเขาอ่ะ ไม่ว่า ไม่ว่าใจมันไม่อยู่ที่เขาแล้ววะไม่ทำยังไงดีวะ
ใจ ใจยูไม่อยู่ที่เขาแล้ว
ใจไอมันอยู่ที่ยูตั้งนานแล้วด้วยซ้ำ
แต่ว่าไอมีแฟนแล้ว
เลิกได้แฟนไม่ใช่พ่อจะไปง้อมันทำไม
แล้วถ้าไอเลิกกับพี่เขาพี่เขาต้องเสียใจแน่ๆเลยอ่ะ
เขาก็เสียใจเหมือนกันแหละ
หนูเลือกยากอ่ะ หนูเลือกไม่ได้
ยูไม่ต้องเลือกไอไม่ได้ให้ยูเลือก ยูก็คบกับเขาไม่นี่
แล้วก็คบกับยูด้วย
อืมกับไอมันก็แค่ของตายไปแล้ว
อ่ะไม่ใช่ยูสำคัญเสมอแล้วก็คือที่หนึ่งในใจของไอเสมอ
ยูก็เหมือนกันต่อให้มีผู้ชายเป็นร้อยคน
ต่อให้จะมีที่สี่ที่ห้าที่หกก็เหอะ
พอกันเลย
แต่ยูก็คือที่หนึ่ง
ยูก็รู้นี่
ยูจะเลิกกับพี่ลงไปจริงเหรอ
ไอ ทำไม
เขาไม่ดียังไง เขาไม่มีเวลาให้เหรอ
เขาดี เขาก็ดี แต่ mindset ไอกับเขามัน คงไปด้วยกันไม่ได้อะ
แล้วเราเป็นยังไงอ่ะยู
แบบยูไง เข้าใจโลกอารมณ์ดีทำให้ไอยิ้มได้ตลอดเวลาถึงเวลาตึงก็บื้ออย่างเงี้ย
ชอบแบบนั้นเหรอ
อืม
อ๋อ อุ้ย
ใครมา
มาเร็วซะด้วย
อยู่เรียกเขามาแล้วเหรอ มันมาเร็วจังอยู่อย่าเพิ่งไปบอกพี่คอนนะเรื่องเนี้ย
ได้ ที่เขาพาลูกมาลูกอยากเจอ
ไอแค่มา ไอแค่มาปรึกษาอยู่เฉย
ปรึกษา ว่า ยังไง
ๆก็นี่แหละเรื่องเขานั่นแหละ
แล้วยูจะบอกกับเขายังไง
เราเลิกกันเถอะอันไม่ได้รักอยู่แล้ว
บ้าเหรอ พูดแบบนั้นเหรอ
อ้าว อ้าวทำไมอ่ะพูดไม่ได้หรอ
มันเจ็บอ่ะ
จะพูดยังไง
เหมือนถ้าหนูไปพูดกับพี่คอสพี่คอสยังรักหนูอยู่ พี่คอสเราเลิกกันเถอะ ไม่เอาอ่ะหนูพูดไม่ได้หนูรักพี่คอส
แล้วจะทำยังไง
ก็ บอกแบบอ้อมๆไง
ห่างกันสักพักนะเนี่ยเหรอ
ไม่เอามันเชยไป
ไม่เอาอ่ะมันเชยอ่ะ
ได้
ไอมีคนอื่นแล้ว
ไม่เอาแบบนี้เราดูเร็ว
มีปะ อ้าวเหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะบอกว่าไอ้หลายใจคนหลายใจ
ถ้าเขาบอกว่า อยู่ไม่เคยฟังเหรอเพลงอ่ะมึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์เป็นแบดกูมีกัญชาอยู่เต็มแบ็คแพ็คอะ
แล้วต่อไปพี่รูแบงก็จะแบบเป็นผู้ชายแบนแบน เผื่อยูจะชอบ
เอาจริงๆนะ ไอไม่เคยบอกใครอะ
ยูรู้สึกยังไงก็บอกไปแบบนั้น ยูรู้สึกว่า
ไอยังลืมคิวเลอร์ไม่ได้
คิวเลอร์แก แล้วเขาไปอยู่ไหนอะคิวเลอร์อะเขามีแฟนใหม่กันหรือยัง
มีแล้วมั้ง
แล้วยูยังไปจะสนใจเขาทำไม หาคนใหม่เอาให้ใหญ่กว่าเดิมสิ
ไอมานั่งทบทวนตัวเองดูอ่ะ มันก็ยังลืมเขาไม่ได้ ไอพยายามถาม ตัวเองหลายรอบแล้วนะ ว่าที่ปล่อยมือกันอ่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ไอ เขาไม่มีเวลาให้ไอแต่ เรื่องเรามันคงเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
ไอว่าไออยู่คนเดียวดีกว่า
อืม ถ้าเป็นแบบไหนสบายใจที่สุดก็เป็นแบบนั้นไปเลย แคร์ตัวเองดีกว่า ก็ไม่แคร์เขาหรอก
เห็นไอได้ข่าวได้ข่าวเขานิดหน่อยมั้งเหมือนเขาจะกุกกิ๊กกุกกิ๊กกับคนใหม่หรอมั้ง
อืม
ไอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็อย่าไปยุ่งกับเขาด้วย
แต่ก็ ไอไม่ไปยุ่งกับเขาหรอก ไอให้พื้นที่เขาดีกว่าไอไม่อยากจะไปวุ่นวายกับชีวิตใคร
ใช่แต่การที่เขาจะมาห้ามความรู้สึกเรามันห้ามไม่ได้เลยนะถ้าเราจะชอบเขาหรือว่าอะไรเขาอะ
ไอว่าไอโสดดีกว่า ไม่ต้องไปหาเวลา
เป็นโสดทำไม
ไม่รู้ดิ ตายไปก็เจอยมบาลไม่เป็นโสดก็เจอยมบาลอยู่ดียิ่งไม่โสดยิ่งเจอยมบาล
ใช่ ไม่โสดยังเจอยมบาลเลย
แล้วไอเดินมาอย่างเงี้ย พูดกับยูอย่างเงี้ยถ้าเราเดินมากันสองคน
นะ
บอสโสดบอสโสดไหมครับ บอสโสดทั้งคู่เลยค่ะอย่างเงี้ยอุ้ย
โสดค่ะ
โคตรจะโก้
โสดค่ะแบบว่าโสดให้ผู้ชายเสียดายได้ไหมหรอ
โสดค่ะ ใช่
แต่ว่ามีแฟนแล้วจะบอกโสดได้หรือเปล่า
ถ้ายูจะมีแฟนยูต้องมีแฟนไม่ต่ำกว่าสามคน
ทำไมอ่ะ
อ่ะเพราะเราเป็นบอสไง
หรอ
อืม
มันเกี่ยวได้หรอเป็นบอสต้องมีแฟนสามคน
อ้าว เราก็ให้สามคนดูแลกันเองไง
ดูแลกันเอง
แต่วันที่เราไม่ว่างอืม
ให้ผู้ชายสามคนมาดูแลกันเองอะนะ
ใช่
บ้าเหรอ
อ้าวพวกพี่ไปซ้อมต่อยกันดิสามคนเลย
อ๋อ
ให้มันนิ่งๆให้มันตึงๆนะรู้เปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ
บ้าเขาจะต่อยกันนะดิเขาจะไม่ได้ต่อยจริงๆเขาจะต่อยกันเองอะดิ เขาไม่ได้ซ้อมต่อยเขาน่าจะต่อยกัน
ไม่น่ารักหรอก็อยู่กันเป็นครอบครัวไง My Family ไง <sighs> ไม่รู้อ่ะ
ก็ดี
ไอพยายามคิดแล้วนะ
ถ้าสามคนเขาถูกชะตากันแล้วเขาอยู่ด้วยกันได้ ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ อืมน่ารักเนี่ย
สวัสดีบีหนึ่ง รักเธอนะบีสองคิดถึงเธอนะบีสาม
อืม อืม ใช่
หรือว่าหนูปวดหัวแน่เลย จากคิดเรื่องแก๊งน่าจะคิดเรื่องทำไงดีไม่ให้เขาน้อยใจกันวะทำไงดีแบ่งความรักให้มันเท่ากันนะ
นั่นนี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่น่าปวดหัวคือเขาจะรักกันเอง
แล้วถ้าเขาได้กันเองอ่ะ
พอเหอะไอ้ว่าพอเถอะ ไอ้พูดไปงั้นแหละ
แต่ไอจะเอาจริง
ไอ้พูดเล่นนะ
อย่าบอกพี่คนนะพี่คนไม่ได้ยิน ไม่รู้แหละยูบอกว่าเป็นบอสมันต้องมีแฟนให้ได้สามคนเพราะฉะนั้นเราต้องมีแฟนสามคน บอกพี่คน
จริงเหรอ
ใช่มีจิตจะมีสามบ้านต่อไปนี้
งั้นไอ้ลาออกจากการเป็นบอสเลยนะถ้างั้นนะ
ทำไม แต่นี่มีสามบ้านเนี่ยอบอุ่น
ไม่รู้ อ๋อเหรอ
มีคนละแก๊งด้วยให้มันตีกันเองด้วย
นั่นนี่สร้างแก๊งให้ผู้ชายทั้งสามคนเปิด
ใช่
story แก๊งกันเอง
เออ
ที่ยู
ชิว
อยากได้รถอยากได้อะไรอยากได้ตังก็โอนให้ไปทำ story นะที่รักสามคนเลยโอ้ น่ารัก That's perfect
ใช่น่ารักมาก
คือครื้นไอชอบคือครื้น
ดูพี่คอร์สดิ
สนุก เขาดีมากเลยนะเนี่ยจริงคือแบบ เลี้ยงลูก เป็นพ่อบ้านอะ
ใช่
ไอก็อยาก
อืม ดูดี
ไอก็อิจฉานะที่อยู่แบบเจอคนที่รักอยู่ขนาดเนี้ย จริง
เต้นอะไรวะน่ะ
อืมหนูเป็นลูก
ดูดูใส่ตู
อืมไอเห็นแล้วท่าอยู่นั่นแหละต้องพูดหรอก
แล้วก็เราต้องมีลูกให้เยอะๆด้วย
ถ้าเขาขออยู่แต่งงาน ถ้าเขาขออยู่แต่งงานอยู่ไม่ต้องลังเลเลยนะว่าอยู่จะต้อง
หนูไม่ลังเลค่ะหนูรับหมด
ว่าอยู่
แต่ว่าฟ้าไม่ให้หนูแต่ง
ถ้า อยู่เจอคนที่ เขารักอยู่จริงๆอ่ะ อยู่ก็แต่งกับเขาไปเลย
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวไอจะแต่งงานเร็วๆนี้เลย
ไม่ให้แต่งแล้วถ้างั้นอะอย่างนี้ละ
ทำไมอ่ะ
รอดูก่อนไงก็คงต้องใช้เวลาสักพักอ่ะเผื่อเขาดีกับยูแค่แรกๆพอถึงเวลาเขาก็ไม่รักยูขึ้นมาหรือเขาได้สิ่งที่เขาต้องการแล้วเขากลับเอานิสัยตัวเองออกมาใช้
ก็จริง ใช่ใช่ถูกต้อง
ไอไม่โอเค
บางทีเขาอาจจะเลวก็ได้ใครจะไปรู้ซื่อๆใสๆ
ไอก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไอแค่อยากให้ยูมั่นใจแล้วไอก็อยากจะดูเขาไปด้วย ว่า เขาจะเป็นคนดีแบบเสมอต้นเสมอปลายกับยูไหม
แต่เขาดีจริงๆนะ
ตอนนี้เวลาแค่แป๊บเดียวมันยังตัดสินไม่ได้อะ
ไม่รู้ว่ะแต่โคตรดีเลย หนูยังงงเลยทำไมเจอผู้ชายดีๆแบบนี้วะ ถ้าหนูทิ้งเขาไปเนี่ยโห หนูทำไม่ลง
ก็ไม่ต้องทิ้งหาเพิ่ม
เออว่ะ เราไม่ต้องทิ้งเราหาเพิ่ม แล้วถ้าเขาไปล่ะ
ใช่
เราหาเพิ่มแล้วเขาไปล่ะ
ถ้าพี่รักหนูจริงๆพี่ต้องทนได้
ใช่ ถ้ารักเราจริงๆเขาก็ต้องทนได้ต่อให้เรามีสิบคนก็เถอะ
ใช่
แต่ว่าเขาไม่รักเราจริง
ต่อให้หนู ใช่เขาไม่รักเราจริง
ถ้าเขาเลิกกับเราเขาไม่คุยกับเราเขาไม่รักเราจริง
เขาเห็น ใช่ ใช่ถูก นั่นแหละ คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดอยู่
ใช่ แล้วเราต้องลองมีสองมีสาม แล้วก็ต้องลองดูว่า
ใช่
เขาจะอยู่กับเราอยู่ไหม
เมจิรู้ หนูไม่ต้องบอกอะไรหรอกจริงเมจินี่
จริงๆถ้าเมจิมีแฟนสามคนก็อยากให้สามคนเขาดีกัน
<laughs>
เป็นบางเมจิ
อืม ไอเป็นกำลังใจให้ แล้วถ้าเขาไม่ยอมเลิกกับไอขึ้นมาไอจะทำยังไง
แอน เธอจะมารักเราทำไมเราไม่ได้รักเธอแล้ว
อุ้ยนั่นมันเจ็บกว่าไหมล่ะ
จะอยู่กับเราไป มันก็ไม่ได้อะไรหรอกในเมื่อใจเราไม่ได้อยู่กับเธอแล้ว
วันนั้นที่ไอทะเลาะกันแล้วเขาปล่อยให้ไออยู่คนเดียวสามวันอ่ะ
จริงเหรอ
อืม ไอก็อยู่กับแก๊งนะ เอาจริงๆที่ทะเลาะกันไอก็ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่หรอกแต่ว่า มัน มันต้องเป็นหน้าที่อ่ะ
มันคิดไง มันคิดอยู่ตลอดแหละ
อืม
ต่อให้มีหน้าที่ตรงนั้นแต่ในใจมันก็คิดอยู่ดี เหมือนที่หนูคิดถึงแต่พี่ขอ
ว้า นั่นแหละไอก็คิดอยู่ตลอดนั่นแหละตั้งแต่ทะเลาะกันวันนั้น แล้วไอก็เขาก็ปล่อยให้ไอรู้สึกคนเดียวมาสามวันไอรู้สึกว่า ไออยู่คนเดียวได้นี่ ไม่จำเป็นต้องมีเขาเลย
ก็ดีแล้ว
ในเมื่อ ไอเจ็บแล้วไอสามารถรักษาแผลตัวเองได้ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาคอยรักษาให้
ถูกต้องเราสวย หาใหม่
แต่ไปหาผู้ชายแล้วเจอลูกแบบเมื่อวานไม่เอาแล้วนะ
ก็งงนะเราเป็นรุ่นแม่กันแล้วเหรอ
นั่นสิ
ก็จริงแหละมีลูกแล้วนี่นา อายุสิบเก้า มีลูก ห้าคนละ
ยี่สิบเอ็ดมีลูก
เมจิอายุสิบเก้ามีลูกห้าคนน่ะอยากคลอดเองจังเลย
นั่น เออ
อะ
อยู่ต้องคลอดเองแล้วอ่ะ
จะคลอดยังไงยังไม่เคยเลย
แต่ง แต่งงานมาค่อยคลอดเองนะ
ยังไม่เคย
ก็ให้แต่งงานก่อนไง
แล้วถ้าแบบว่าไม่แต่งล่ะ
ไม่ได้ ผิดผี
โมชิยังทำเลย
ก็นั่นโมชิ เราไม่เห็นต้องทำเหมือนโมชิเลย
แล้วถ้าลมมันพาไปล่ะ
ไม่เอาดูให้แต่งงานก่อน ไม่อยากเห็นดูใส่ชุดแต่งงานสวยๆ
โอเค
ถ้าไอไม่ได้แต่งไม่เป็นไรหรอกไอโอเค ป้าไอก็ไม่ได้แต่ง ไอไม่ได้แต่งอีกคนไม่เห็นเป็นไรเลย
ถ้าอยู่ไม่แต่งอะไรก็ไม่แต่ง
ไอจะแต่งกับใคร
เดี๋ยวคนก็มาขออยู่เองแหละ
ใครจะขอไอแต่งงาน ไม่มีหรอก ใครจะอยากอยู่กับคนแข็งกระด้างแบบไอ
แข็งกระด้างอะไร อยู่อาจจะ perfect
Perfect
พูดน้อยเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้
<laughs> ตอนวอแก๊งล่ะ แล้วตอนวอแก๊งล่ะ
ก็เรียบร้อย น่ารักด้วย พูดน้อยต่อยหนัก
มันยากอ่ะ การมีแฟนสำหรับไอคิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่สุดในชีวิตไอแหละ จริง มีแฟนที่ดีอ่ะ
ไม่รู้หรอกว่าคนเข้ามาในชีวิตเราเขาจะดีหรือไม่ดี
นั่นสิ
ก็อยู่กันไป
ชีวิตไอมันดู perfect ขนาดนั้นเลยเหรอ
บางทีเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาหาอยู่เพราะว่าอยู่อาจจะ perfect ทุกอย่างก็ได้
ไอก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ
อืม
ยูแต่ไอพูดจริงๆนะ เรื่องแก๊งอะ ไออยากจบกับเรื่องนี้จริงๆอะ
อืมหนูก็ปวดหัวเหมือนกันเล่นไปยิ่งปวดจิต
อืมใช่ แพ้ชนะไม่ได้สำคัญ แต่มันสำคัญที่ว่าเรา กล้าที่จะทำมันหรือเปล่าอะกล้าที่จะลงมือทำไหมอะ
อืม
นั้นสำคัญกว่าอีก
ยูจะไปไหนต่อไหมอ่ะ
แล้วก็อีกสักแบบมันก็จะเข้าบ้านแล้วอ่ะ ไอขอทบทวนตัวเองก่อน
โอเค
ว่า
เออยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ยูจะไปไหน
ไอจะไปแล้วไอไม่ไหวไอจะสรุป ไอจะเข้านอนแล้ว
โอเคยูไปนอนก็ได้ โอเค ยูจะกินก่อนนอนไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไอยูไม่กินอะไรเลยเหรอ
กินอะไรอ่ะ ก่อนนอนเขากินอะไรเหรอ
ไม่รู้
ไม่มีอะไรให้กินเลย มีอะไรให้หนูกินไหมคะ
ไอ กินไอก่อนนอน ไออยากจะให้แกงมันตึงขึ้นกว่านี้เดี๋ยวไอช่วยเรื่องตรงเนี้ย
ได้
ตั้งแต่ ตั้งแต่ไอช่วยตรงนี้น่าจะตึงขึ้นใช่ไหม
ใช่
รู้สึกไหม
ใช่รู้สึก อยากให้มันเป็นแบบนี้แหละ ค่อยๆปรับกันไปก็ได้
เรื่องเวลาสำคัญมากแก๊งเราพัฒนาเรื่องเวลาได้ดีขึ้น
ใช่
สำหรับวันนี้ที่ไอดูนะ รวมกันเร็วขึ้นจัดการตัวเองกันเร็วขึ้น
ใช่
มีระเบียบกันมากขึ้น เดี๋ยวมันจะต้องดีกว่านี้ ซีซั่นหน้าเราต้องยืน top ติด top rank ห้าแก๊ง
แรงหนึ่ง
someday ให้ได้
แรงหนึ่งทวายไล
อืม rank หนึ่งเลยเหรอ
ใช่
สู้สู้คุณลุงชอปเปอร์ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจะค่อยโลเปส
ถ้าคนโลเปสเราต้องตึงอ่ะไอก็ต้องต่อยตึงด้วย
เดี๋ยวเมจิจะไปดักขาป้า ตอนวอ
เอางั้นเลยเหรอ
อืม อยู่ไว้น้ำไปแล้วนะ
โอเคยู
ลอยไป กาลาดเจ้าแล้วก็บินเลย
ถ้าอยากกลับพร้อมยูก็ได้ไอก็จะไปแล้วเหมือนกัน
ได้ งั้นไป ไป ไป